เสียงเหี้ยแล้วไอ้
เสียงปืนเสียงปืน ไม่มีวะ
โล่งโล่ง
ไปดิวิ่งดิเฮียวิ่งดิ
สายโล่งเลย
วิ่งไปทางนี้สิสัตว์
บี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 ไปเลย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 กล้องคุย
ไอเต้ทำกูตัวหนึ่ง
แตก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 เอาเร็วเร็วเร็ว
คณะ กูคณะกูคณะกู
คณะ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 ไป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 
โอ้ยเหี้ยแม่กูโดนสองตัวกูโดนสองตัว
ลบ50ลบ50สองตัวลบ 50สองตัว
แตก แตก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 
ตัวลบ50ลบ50ลบ50 คณะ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 เต้คณะเต้
เนี่ย ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่เพื่อนไปอยู่ไปอยู่ เฮ้ย
คณะกูคณะกูโดนคณะกูโดน
ข้างหน้ากูอีกเหรอ
เจ็บมาก
สองตัวสองตัวสองตัวไม่ใช่ตัวเดียวไม่ใช่ตัวเดียว
เจ็บมากเจ็บมาก อ๋อแม่งสองคนไอ้สัส
ชิบหายอะ
ชิบหายแล้วไอ้สัตว์
แม่งเทรดกันไอ้เหี้ย ก็
โอ้ยเห็นแม่งอยู่ข้างบนไอ้เหี้ยใครจะไปเห็นมึงไอ้สัตว์
เฮ้ยนภัสอย่าโผล่อย่าโผล่ รอรอ
เฮ้ยหลอนจัง
เฮ้ย วิ่งแม่งเลย มีแน่นอนตรงอาร์ต
สนใจคุยอะไรตุ้มเมเตบิน
เย็ดเค ก๊อปอย่าก๊อปอย่าโผล่
โคตร
ก๊อปอย่าโผล่
ไอ้อาร์ตอาร์ตทำไมอาร์ตไม่
ก๊อปอย่าห้ามโผล่
โอ้ยเย็ดแม่เย็ดแม่เตะเตะเตะแอบแอบแอบ แอบ
กูแพ้กูอยู่นี่ กระสุนหมดไอ้สัตว์หล่น โอ๊ยโอ๊ย โอ้ยอาร์ตโอ้โหเสียง
เจ๊แล้วอย่างน่ากลัวเลยเฮีย
เสียงตรงไอ้อาร์ตแบบ นี่เพื่อนเรายิงไม่โดน
โอ้ยเฮียโอ้ยเฮีย
เกมเหี้ยอะไรเนี่ย
โ
อุ้ย
ไอ้สัตว์หลอน
อยู่นั่นแหละเฮ้ย
เอ้ย
โอ้ไม่เห็นเหี้ยเลย
ซ้าย เสียงตีหลุด
อุ้ยเฮีย
คนไก่เลย
อุ้ยโดนหัว
โอ้ยเฮียเอ้ยไม่ตาย103
อุ้ย
133
อุ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็น
อะไรไหนใจเย็นใจเย็น พัดไปดินภัสเพื่อนจะตายแล้วไอ้เหี้ยเออ
โลโลโลคนหนึ่งมั้งไอ้ก๊อฟยิงไว้ เลน่าโล
เออเลนโอ้ยเลน่าอย่าไปพูดถึงมันเลยเฮียไม่รู้หรอกไอ้สัส
โอ้ตาบอด
ดูดเลือดกูดูดเลือดกูเป็น
เฮ้ย
อันนี้เลยสัตว์ดูดวิญญาณ
โอ้ย อุ้ย
เอ้าไอ้เฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ย
อ่ะต่อไป
ไปเอไปเอไปเอเลยเฮีย
เจ๊อยู่ซ้ายเจ๊อยู่ซ้าย
เอกับมิดอะเอกับ
เจ็บมากอ่ะโดนนัดหนึ่ง ตายตายตาย เฮ้ยปืนแม่ง
ช่วยกูด้วยช่วยกูที
เอาแต่ว่า มาแล้ว
โอ้ยเยอะเลย
โอ้โหยิงไม่โดน เอาลูกยิงดิ
เพื่อน
โอ้ยไม่โดนเลยอยู่นู่นอยู่ตรงทับหมดเลย ใช่วะ ตายไปหนึ่ง
ไอ้ก็วัดแบบอะ
โอ้ยเฮีย กูพูดผิด มีชัวร์เพื่อน
โอ้ยเจ๊
เฮ้ยสวยเก็บปืนมา
สวยสวย
เฮ้ยมาละมาละ เจ๊
อะไรวะ
เอารอเวลาหน่อยเฮียลืม
บอกมันได้ไหวแค่นั้นเลยดิ
1v5 V
กำ
โอ้ฟัง
อ่ะต่อไป
For Ranger Raptor โอ้ยยัดแม่180 180พอง
ยิงปุ๊บยิงสองนัดปุ๊บหมดเลย
tower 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 รัด
เอาเชี่ยแล้วปิดอย่างนี้
เออปิดไปเฮียจะได้ไม่ต้องออก ดัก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 มันดักมันดักมัน เอ้าโง่
เฮ้ยมัน
มองคุยอะไร ไม่ใช่ข้างบนไม่ได้อยู่
ตัวไอ้ที่นี่มันชอบแฝงอุ้ย
โอ้
ระวังนะเว้ยสัตว์ระวังกระสุนหมดไอ้เหี้ย
ตัวสั่นคนกูตัวสั่น
เฮ้ย Forward Ranger เฮ้ย โอ้โห
เหี้ยเย็ดแม่หันกลับทันอีกสัตว์ น่าควายมึงเดินกูเจอยิงดีเหี้ย โอเค โอ้โหเย็ดแม่โอ้ยยิงไม่โดนเลย
โอ้ กระสุนหมดโหลดอยู่
13ได้13เจ็บหนักมาก
โอ้ย อุ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยมึง
เอา อุ้ย180
เฮ้ยขวา
สวยก็ ก๊อฟใจเย็นก๊อฟก๊อฟ
ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยแล้วมึงจะกดแล้วมึงไม่ ไอ้สัตว์กดเมาส์ไม่ลงไอ้เหี้ย
ขวาออกซ้ายชัวร์เป็นไงกูบอกแล้ว ระวังเลิก
ซ้ายตัวหนึ่ง อุ้ย
เลิกเล่นไอ้เหี้ย
เลิกเล่นนะ
มีอี
อุ้ย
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 เหี้ย
ถ้าเกิดมีอีกตัวก็เฮ้ยอีกรอบนึงไอ้เหี้ยกูพูดเลย
30 seconds left.
ไม่น่ามาได้ไอ้เหี้ยไปเถอะโอ้โหไอ้เหี้ย timing กูดีปะ
ไม่น่ามานะ แม่งโผล่มาเลย
บอกตรงข้ามทุกครั้งแม่งมาจังหวะตรงจังหวะทุกครั้งเลย
โอ้ยมีอีกลองลอง
ซ้ายชัวร์ มาขวาแล้วอย่างเงี้ย
เฮ้ย
นี่ไงเฮีย
โอ้ย
กูพูดอะไรไป
เมื่อเพื่อนแฟดแบบไม่เกรงใจใคร เฮ้ยระเบิด โอ้โอ้
แฟดอีกรอบ
เหี้ยแฟดใครบ้างวะเนี่ย
โอ้ เหี้ยกอล์ฟเดิมมันยังไม่ยิงเลย
เอ้าไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เออ
เต็มตาเลยตอน
กูสามารถ
ตาจะบอดไอ้เหี้ย
อ่ะ ไปเฮียอะไรมึงเนี่ยนภัสตากู
เทียบปืนสว่านเนี่ย
ก็อยู่ตัวกูเอ้ยนภัสตากู
อ๋อ
อยู่นั่นแหละพัดอ๋อ
เอาอีกเอาอีก
อ่ะต่อไป
โอ้โหลง52งัดตัวหนึ่ง
สวย
อ๋อ
ไม่มี
ที่ได้ออกช้าไปหน่อย
อืมได้
โว้ อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยเฮีย
กูต้องทำอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไอ้เต้หลบเต้
เฮ้ยมาจริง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 ไอ้ฮัท สวยเพื่อน
เอ
กอล์ฟเอ
มันอยู่ซี
อะไรวะ C หรือ B B หรือ C อะ C หรือ A
เอซีหรือเบ เซหรือบี
เฮ้ยคนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง
เออ
โซว่าโซว่า
เฮ้ยคนเดียวพ่อมึงไงไอ้สัตว์
โอ้ยไม่ใช่คนหนึ่งนะไม่ใช่คนหนึ่งนะ แม่ทะลุ ลองมันวิงแมนด้วย
เฮ้ยหยิบวิงแมนมาวัดเลยหยิบวิงแมนมาวัดเลย
Sheriff อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยยึดแป้งเขาโหดเฉย
เฮียเพื่อนกูรู้วิธีกระสุนเข้าใจปะ
โอ้ย
อุ้ยเฮียสี่ตัวเพื่อนสี่ตัว
กลัวไปบีอ่ะไอ้เหี้ย
เต้อยู่มุมไว้อยู่มุมไว้มึงก็โดนตัวดิเหี้ย
เอ้ายังไม่กู
ทิ้งวอลบอททุกตัวออกมาแล้วนะ
สวยอ่ะ
ขนาด
โอ้ย
ปืน
เต้
เหี้ยเต็ม
นี้ที่มี
ชุบกูที
เฮ้ยกูมีไอ้นี่นะ ไอ้นั่นอ่ะ ไอ เออกูไม่ต้องใช้แล้วสู้
กูซีเออไป
แม่งอยู่ซ้ายแล้ว
สวย
เอ้ยสวย
สวย
อย่าโดนเพื่อนกูไปแล้ว
ไอ้ที่นี่ใครเนี่ย
เอ้า
เอ้าเหี้ยตกใจเลยเหี้ย
เอ้า
นัดเดียวไปเลย
มันไปไหนแล้ววะ
นัดเดียวเชื่อกู
ไปบีไปบีไปบี
อยู่ข้างหน้าอยู่ด้านซ้าย เออไอ้โง่ไอ้ควายยืนดักทำเหี้ยตรงนี้ไอ้สัตว์
สวยอ่ะ โอ้ยอยู่ไหนวะอ๋อหลัง
โง่ไอ้ควาย
นั่นน่ะ
ไปนู่นอีกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
นะมัน
ยอด
พูดเลยเซ็ง
เห็นเรา
เฮ้ยเฮ้ยมันเล่นเหมือนเราเลยวะเต้
เฮียอะไรสัตว์ปัญญาอ่อน
เอาแล้วป่ะ
เฮ้ย แม่งทนไม่ไหวเลยสัตว์
เฮียอะไร สวยอ่ะอุ้ยหลังมึงอัดเอ้าพี่นภัสได้วะสัตว์ หายใจเพื่อน เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
สวมอยู่นี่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 เฮ้ยอยู่ข้างบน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 สวย
เฮ้ยเราชนะได้เราชนะได้เราชนะได้ เราชนะได้ เดินไปเลย
โอ้ย
เฮ้ยเท่ว่ะ
นี่ไงล่ะ
มันเป็นการหลอกกันด้วย
อุ้ยเฮ็ดไม่หอยยาไอ้สัตว์เต็มหัวกูเลย คนหนึ่ง
กูยิงไปไหนวะเนี่ยโอ้ยกู
นี่
โอ้ติด
ยิงไปไหน
โอ้ยเหี้ย
ธนูกูสุดยอดเลยวะ
เรา
ไอ้เต้เปิดให้กูหน่อยดิเพื่อน
นั่นเลยเพื่อน
เฮ้ยเข้าได้นะ
โอ้ยเฮียสองคน
โอ้ยอยากเกินเพื่อนกลับมาเยอะพวกกูต่อ
มันโดนเลยเนี่ย โดนไซเฟอร์
ไปไหนไปไหนเดี๋ยวยิงมัน
เฮ้ยมันเป็นวิธีหลอก
สวย สวยอาร์ต
คุยอะไรให้เลย
มันเป็นวิธีหลอกมันเป็นวิธีหลอกไอ้เหี้ยมันไม่รู้
สวยเป็นไง
ว่าแผนเราคืออะไรมันไม่รู้แผนเราคืออะไรไง เหี้ยเจอกูไม่ดี
เหี้ย
เฮ้ยลงมาโอ้มันอยู่ข้างล่างคนนึงกูจะปา
แบงค์มันโดนดูดไปเหรอ
โดนดูด
เยี่ยมองไม่เห็นเลย
กูโดนดูด
เยอะมาก
อุ้ยซ้ายขวาเลยครับ
เป่าไอ้อันเป็นคน
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
นี่
สติงเจอร์
กู drop ตรงนี้ใช่ไหมแล้วกูโดดไปตรงนี้อีกลูกหนึ่ง ulti กด Q ulti แล้วก็ Q
ตามนั้นเลยเพื่อน
เก่งขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ลุย
เมื่อเพื่อนอยากทำความรู้จักกับคนอินโด
You can do this so วะ You
เอ้ย defusing defusing
Oh my god. Oh my god.
What the fuck เซิร์ชคำด่าอินโดให้หน่อยดิ
เดี๋ยว
ไง
อันจริงเออแปลว่าหมาใช่ปะ
จริง
ไม่มาแล้ววะสิ้นหวัง
เนี่ย มันเอา
งานบุกบีมาก
เรา Stinger ยิงแบบ
อุ้ยอาบ้าเจ็บเจ็บ
สวย
โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์
โง่เหี้ย
You fucking อันกิ้งอันกิ้งอันกิ้ง
Careful, fat is shotgun.
เก็บฟรูเก็บฟรู
โอเค I will
อันจริง
advice.
Careful, bro, careful.
อันจริงอันจริง
Why you like my classic so much? What happened?
This the RGB light.
เนี่ย
อันจริงอันจริงอุ้ยสวยครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยสิ้นหวังเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยเหลือละหนึ่ง
มาว่ะ
เฮ้ย
มาฆ่าตัวตายตัว
เฮ้ย
โอ้ my god.
สแกน
เหี้ย
โอ้
You so good, so good, you will become a doctor.
You fucking อันจริง
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
นิดนึง
ก็
ขวามือขวามือ
ขวาขวาขวา
อันนี้ไม่รู้
แวะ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  Give me information.
โอเคโอเค
That can bring the luck. Let's go.
คุยโชคมันจะช่วยที่ไหนไอ้เหี้ยไปเลยสัส
ไม่ได้แบบเออ
This is holy holy
อุ้ย fucking อันจริงอันจริง
โอ้จริงจริงจริง What the fuck does this mean?
That mean you dog.
โอ้แต่แบดโอ้ยไม่แฟดมันเสียสูตรไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่เก่งไปดูซ้าย
ดูขวา
ทำไมวะ
ฝั่งซ้ายเหี้ยสัตว์เหี้ยมั่วไปหมดเลยสัตว์
แผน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 
เต้
ไม่มีไม่ใช่กู
ไปเราไป
ไม่กูบอกให้ดูตรงนี้ให้หน่อย
แม่ระวัง
อุ้ย
นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ขวามาขวามาหลังเสา
94
On your left, on your left.
หลังเสาหลังเสา
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ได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 ้อีกตัวอีกตัว
นิ่ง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 ข้างบนข้างบน
ไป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 
เฮ้ย
กูตัวกูเป็นตัว
Give me. Rest, rest, rest. Drop, drop.
No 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 เซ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 
I buy you. I buy you.
เฮ้ยมึงพูดว่าอะไรนะไอ้เต้อ๋อจุงเมงจุงเมงเซ
Drop.
จุงเมงจุงเมง จุงเมง จุงเมงอะไรครับ โอ้ good good
อ่ะต่อไป อ๋อโอ้ให้หัวกูสองนัด ตรงนั้นทางเข้าขวาแล้วขวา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 
ว่ามานี่แหละ
จูเหม่งมีอะไร
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
แจ๋ว ฮอตแฮนได้
เอ้ย
เจ็ดแม่พ่อมองไม่เห็นเหี้ยเลยสัตว์
ข้างบน
กูหิวใครเนี่ย
โดนตันหนึ่งตัว
อุ้ย สวยเฮ้ยอ๋อ โอ้ยมึงใครเนี่ย
อยู่ข้างหน้ามึงแบงค์
ข้างหน้ากู สวย โอ้โหวาง
ทำอย่างนี้ทำไมวะไอ้เหี้ย
โอ้โหมึงสมองเหี้ยไม่
ไม่มีเฮ้ยมันไฟครับไอ้แบงค์
กูใช้น้ำดับ
เออใช้น้ำดับมันไม่ดับว่ะ เกมโง่
ไม่ดับร้อนมาก
เอาแล้ว
ไอ้เหี้ยมันมีประปาด้วยเหรอ
แบงค์มันมาแล้วช่วยด้วย เจ๊กูไว้เจ็ดเฮ้ยแบงค์ซ้ายขวาโอเคเพื่อนกูโหดแล้ว
ปัญญาอ่อนเชี่ย
เฮ้ย
กระโดดยิงไม่ได้
มันอยู่ทางข้างล่างข้างบนเลยเนาะ
เออ
ฮะ
อ๋อ
เอาดูวางตรงนี้
ว่าผิด จำเส้นทางตัวเองไม่ได้เหี้ย แบงค์อย่าสโมกกูบีออฟไอ้สัตว์
ขอโทษนะพัด ขอโทษเอออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
แล้วกูเล่นยังไง
เอออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
แล้วกูเล่นยังไง
กูเครียดมาก
โอ้โห กูจะเล่นยังไง โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูจำแล้วเอามาผิดขอโทษ
เฮ้ยไอ้เต้เอามาไอ้สัตว์ เหี้ยไอ้ไร เอามา
ไปอีก
อุ้ย
จุ๊บเองจุ๊บเอง
อีกลูกเออไอ้เต้เต้ปืน
โอ้ย โง่ โอ้ย ไอ้เชี่ยงมีสองคนเหรอ
เฮ้ยเต้เต้ไอ้ชิแบงค์
โอ้ยยืนเบียดกัน
ทำไมไม่โดนวะ
กูอยู่ไหนเนี่ย ไอ้เหี้ย